ห้าของรายการครับดีเซลเล็กอู๊ดดอนเมืองครับไอหนุ่มซึงตึงครับวันนี้มาเจอกับเพชรอัศวินซีทานเฟอร์รี่ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ หายไปนานครับสำหรับเจ้าดีเซลเล็ก
เอาละ มวยใหญ่เลยครับ
ตัวเบลเลอร์ครับ
ดีเซลเล็กนี่โอ้โห ทรงผมเป็นเอกลักษณ์
เอกลักษณ์ครับจำกันได้ทั่วโลก
ครับ
นะไปต่อยต่างประเทศมาแฟนๆก็ชอบครับ
คนหนองบัวลำพูครับส่วนเพชรอัศวินนครศรีธรรมราชครับ
สามไฟหลังของดีเซลเล็กครับชนะชนะคะแนนปกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับแล้วก็มาชนะคะแนนโชคสกามิล่าสุดไปพลาดครับแพ้คะแนนฟาบิโอปินก้าครับในศึกแม็กซ์มวยไทยส่วนเพชรอัศวินครับก็แพ้คะแนนสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้องครับแล้วมาชนะคะแนนโชคสกามิล่าสุดมาชนะคะแนนนพกฤษกกัมปนาทที่ลุมพินีครับ
เอาละครับสตาร์ทกันยกที่สองครับ กรรมการอนันต์เปี่ยมสุคนเป็นผู้ห้ามบนเวที
ครับผม
รูปร่างโอ้โหความหนานี่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ครับ
ดีเซลเล็ก ตับเลยครับ
เรียกว่าอ้วนตับหรือเปล่า
โอ้ยหนาครับ
นะหนาเตอร์ครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าหนาแบบคุณภาพ
ใช่เลยครับ
ส่วนเพชรอัศวินนี่ยาวกว่าครับ ช่วงชกได้เปรียบ
หลายคนชอบครับสำหรับดีเซลเล็กเพราะว่าทรงผมแกเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อยากดูขึ้นชกแต่ว่าโปรแกรมไม่ค่อยมี
ใช่ครับล่าสุดนี่ไปแพ้คะแนนฟาบิโอปินก้ามาที่พัทยา
ใช่ครับในศึกแม็กซ์มวยไทย
นะครับ ส่วนทางด้านเพชรอัศวินนี่ล่าสุดชนะคะแนนนพกิจกกัมปนาทมาที่ลุมพินีแห่งนี้แหละครับ
โอ้วันนั้นจำกันได้ดีครับนพกิจที่ว่าแข็งๆครับโดนเพชรอัศวินอัดเข้าไปวันนั้น
ครับ
เฉือนเลยครับ มาแล้วครับยกที่สองครับ คู่นี้นี่เรทเปิดให้ดีเซลเล็กเป็นต่อสิบต่อเก้าครับ แต่ดูความสูงเหมือนเพชรอัศวินจะสูงกว่าครับแต่ความหนาต้องให้ครับสำหรับดีเซลเล็ก ดูรูปร่างครับหนาตึบเลยนะ
มาเรื่อยๆครับเตะซ้ายไป
ค่อยๆทักทายครับอาวุธนี่หนักหน่วงครับ
ล้างเวทีมวยมาตรฐานไปนานพอสมควรนะครับดีเซลเล็ก
ใช่ครับ ตั้งแต่ชนะโชคสกามิไปแล้วหายไปเลย
ครับ เอาแม่เข้าไปแย่ดูเพชรสวินก็หวดเข้าให้ครับ
ก็ตั้งแต่เดือนปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ
ครับ
แล้วก็หมดยกที่สองครับ สถานการณ์หลังหมด ยกที่สองครับทางด้านของดีเซลเล็กขยับต่อ ห้าสี่ ก็น่าเสือเป็นต่อครับสำหรับดีเซลเล็กแล้วก็เซียนมวยหลายสำนักก็ชี้มาครับ มาที่ยกที่สามครับ เพชรอัศวินครับจะ ช่วงเช้านี้ก็รู้ตัวครับว่า เป็นรองครับ จะแก้เกมยังไงครับ แลกแข่งกัน ดีเซลเล็กเดินต่อยหมัดครับ แรงหมัดนี่ ติดเชือกเลยครับเพชรอัศวินก็เดินมาจับแทง พยายามไล่แขนกันครับ
โอ้ใหญ่เหลือเกินครับเพชรสวิน
แต่สูงกว่าเลยครับ
ครับ
แต่ความหนาความหนักนี่ดีเซลเล็กได้เปรียบ
ยังได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับดีเซลเล็กตอนนี้ ดูครับประกบในแล้วเสียเปรียบหรือเปล่า
โอ้ยมาพยายามจะเจาะด้วยหมัดครับโดนดันลูกนี้แล้วแทงเข่าครับเพชรอัศวิน ตามมาซ้ำครับ ต้องเอาหน่อยครับคู่นี้นี่มวยใหญ่ครับ ดีเซลเล็ก มาแข้งซ้ายครับเพชรอัศวินยังจับอยู่ สวนคืนเหมือนกันมีโต้มีเถียงกันตลอดครับ โอ้ยมีศอกกลับแล้ววิ่งไล่ครับมาศอกเพชรอัศวินได้ทีแล้วครับ ได้ทีแล้วครับแต่ว่าดีเซลเล็กก็ไหวตัวทันครับ แต่เมื่อกี้มีศอกกลับครับดีเซลเล็กแล้วไปพลาดครับ
โดนเลยครับประกบนายเพชรอัศวิน
โดนวิ่งไล่เลยครับ
บีหนักเลยครับงานนี้
เกือบไปครับ ทำไม่ได้แล้วต้อง save ตัวเองครับ เพชรอัศวินจะทำยังไงครับจะแก้ยังไง ดีเซลเล็กก็เคาะแข้งซ้ายมาก่อนครับ จับในนะครับเพชรอัศวิน แต่แขนนี่ยังรัดหนูตีก่อนครับเพชรอัศวินตีอีก สองดอกติดๆครับ นัวเนียกันอยู่วงในเลยครับ
ดีเซลเล็กพยายามจะสู้เข่าโอ้ยแต่โดนเสียบแต่ละดอก กระทุ้งเข้าไป
ดูโอ้โหดูครับการเด้งตีของเพชรอัศวิน
เป็นประเภทไม่ค่อยชอบเข่าเท่าไหร่ด้วยนะดีเซลเล็ก
โอ้โหดูครับเด้งแต่ละดอก
อ้าว อ่าครับแยกออกมาครับ
ดีเซลเล็กต้อง
แม่หันหลังเลยครับ
แหมต้องมีอาการเหมือนกันครับ มีอาการอื่นเหมือนกัน
ประกบในอีกแล้วครับเพชรอัศวินกระตุกมาเสียบโอ้โหส่งท้าย
โอ้ยเสื้อเสียบ แหมมีดูครับมีมองหน้ากันเล็กน้อยครับมีแถมไปหลังระฆังดังครับ
โอ้โหสถานการณ์ครับตอนนี้ครับกลับมาเป็นเพชรอัศวินได้เปรียบสิบต่อเก้า
โอ้โหบอกว่ายก
อ่ะขออภัยอ่ะเพชรอัศวินถูกแล้ว
อ่าใช่ครับสิบต่อเก้ายกนี้ทำได้ครับเพชรอัศวินเด้ง
พลิกกลับมาเป็นน้ำเงินแล้วนะ
เด้งตีได้หลายดอกเลยครับ อ่าอาจจะมีอาการอืดไปเลยครับสำหรับดีเซลเล็กมายกที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับ เพชรอัศวินกำลังทำได้ต้องรีบครับต้องรีบเลย ดีเซลเล็กจะแก้ยังไงครับ เป็นรองแล้วไล่แขนกันอยู่ บิดมาก็โดนตีครับเพชรอัศวิน ตีแลกกันครับ ดีเซลเล็กเริ่มต้องแก้เข่าแล้วโอ้โหแต่ข้างบนนี่แขนนัวเนียกันมั่วซั่วหมดแล้วครับ
อ่าดีเซลเล็ก
ข้างล่างก็ตีครับข้างบนก็รัดกันมั่วไปหมด
พยายามจะสู้ครับขึ้นมาสู้หัวใจไม่ต้องพูดถึง
โอ้โหดูครับ หมุนกันไปหลายรอบแล้วครับ สลับกันตีครับยังไล่กันอยู่ บิดมาก็ยังไม่หล่น โอ้โหนัวเนียแล้วเกินครับคู่นี้
ครับ
แต่เพชรอัศวินเริ่มตั้งได้แต่ว่าโดนหักโอ้ดีเซลเล็กหงายท้องครับ
โอ้โหแล้วลุกขึ้นมาเตะซ้ายเบิ้ลเลย
นี่มาแล้วมาแล้ว
ต้องดูความสวยงามของอาวุธครับดีเซลเล็กนี่ชอบมีลูกแปลกๆครับคุณฮอก
โอ้ย ใช่ครับ เป็นมวยที่อาวุธหนักหน่วงแล้วมีลูกสวยๆให้ดูกันครับ แต่โดนเพชรอัศวินตีลูกนี้ก็หลายดอกเหมือนกันนี่สลับกันตีครับโต้กันมีโต้มีเถียง เพชรอัศวินครับ ยังตีได้แต่ดีเซลเล็กก็เริ่มดันได้เหมือนกัน
เอาเข้าประกบในอีกแล้ว ว่ายกนี้มาสู้เขาได้ดีครับ
แก้เกมมาเรียบร้อยครับ รู้ว่าโดนเข่าก็สวนด้วยเข่า เพชรอัศวินครับแทงมาก่อน ดีเซลเล็กก็ง้างลูกนี้
เอาบิดมาบิดมาเอา
บิดไปบิดมาแล้วหล่นไหมโอ้โหแล้วไป
โอ้โห ดอกนี้กระทุ้งยัดเข้าไปเลย
ซ้ำหรือเปล่าแหม กระทุ้งไปครับแต่ยังไม่หนักพอครับดีเซลเล็กยังไหว แต่ได้กระทุ้งไปดอกนึงครับเพชรอัศวินจังหวะดีเซลเล็กหล่นลงไปแล้วครับมือเท้าพื้นอยู่ด้วย เดินมาต่อยหมัดดีเซลเล็กต่อยหมัดแล้วเอ้าเอ้า
เอา
เอาแล้วมียังไงครับต่อยมาแล้ว
เอามี มีหมัดมาแม่เพชรสวิน
หมัดมาแล้ว
โดนแล้วมีเซครับมีสะดุ้งครับ
พยายามสวนเข้าเหมือนกันครับเพชรอัศวิน
เอาโอ้โหแล้วดูครับเอาโอ้โห
หล่อเปล่าแล้วโอ้โห โอ้ยไม่น่าเชื่อครับ
แล้วดูครับ ที่มุมครับเฮกันลั่นเลยครับคุณฮอก
ไม่น่าเชื่อครับดูครับชุดนี้ครับนี่ครับหมัดขวาแล้วนี่ครับหมัดซ้ายตามมาอีก
โอ้โห เนี่ยขวาเนี่ยครับ คือมันมึนตั้งแต่หมัดขวาแล้วครับ
ขุนแป๊ะมีนบุรีครับโอ้โหสะใจครับ
โอ้เกมจบเลยครับดีเซลเล็กอู๊ดดอนเมืองชนะน็อกเพชรอัศวิน Seatranferry ไปในยกที่สี่แต่พลิกความคาดหมาย
โอ้เกมนึกว่าจะไปทางเพชรอัศวินแล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาชมอีกสองคู่ครับรองคู่เอกแล้วก็คู่เอกนำรายการมาฉลองพลกิจสักครู่กลับมาติดตามครับ